ก็เป็นพื้นที่เหมือน living space ครับ เมื่อกี้ได้เดินดูรอบนึงก็เป็นเหมือนเป็นพื้นที่ที่แบบให้ครอบครัวมาได้ใช้เวลาร่วมกันอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีทั้งโซนเด็กนะฮะ โซนเหมือนกับเด็กก็จะเป็นส่วนของเด็กที่มีสนามเด็กเล่น มีมุมที่เป็นทำกิจกรรมพวก ดี ไอ วาย อะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีโซนเหมือนด้านที่เป็นของมุมผู้ใหญ่ ก็คืออาจจะปล่อยให้เด็กเล่นอยู่ในโซนของเขา แล้วก็ผู้ใหญ่ก็มีโซนที่เป็นอ่านหนังสือนะฮะ มีร้านอาหารอะไรพวกนี้ครับ
มันตอบโจทย์ เออ
ก็ดีนะครับ รู้สึกว่ามันด้วย location ด้วยมันอยู่ตรงกลางเมืองนะครับ แล้วก็มันเป็นที่ที่เหมือนมันหายากที่จะได้ใช้ร่วมกันสำหรับผู้ใหญ่และเด็กอย่างวันเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยครับผม
มันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ชีวิตคนเมืองนะภัทรนะ
ก็ได้นะครับ เหมือนกับว่าอย่างอ่ะอย่างถ้าจะถามตัวผมเองก็ เช่นเราจะหาที่นั่งทำงานอะไรเงี้ยครับ แล้วก็อ่ะก็ขึ้นมาบนนี้ได้ เพราะว่ามีทั้งร้านกาแฟร้านอาหารแบบครบเลยอะไรเงี้ยครับผม
น้องวันใหม่ได้ดูแล้วใช่ไหมคะ
วันใหม่ตอนนี้ก็เข้าไปอยู่ในมุม <laughs> พอไปถึงปุ๊บเห็นเป็นเหมือนพับเป็นของผมตรง ดี ไอ วาย เป็นพับกระดาษครับวันนี้เขาก็เตรียมตัวแล้วบอกอยากทำอยากทำ
งั้นฝากมาเชิญชวนคนที่แบบพอมีเวลาว่างมาเชิญ
ครับผมก็ จริงๆก็จริงๆอยากให้มาได้ลองมาดูก่อนผมว่าเชื่อว่าทุกคนน่าจะชอบด้วยการแบบบรรยากาศเขาทำให้เหมือนกับเหมือนสบายๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็ เป็นที่ที่ครอบครัวได้ใช้เวลาร่วมกันด้วย ทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กเนี่ยน่าจะ happy กันทุกคนครับผม
อ่ะถ้าถามเรื่องละครที่ผ่านมาเลยบัลลังก์ดอกไม้
ครับ ละครหน่อยค่ะเป็นไงบ้าง
ครับผมก็ก็ดีครับ
เออ
รู้สึกว่าเออมันก็น่าไม่รู้สำหรับผมผมก็ก็ happy แล้วนะแต่ไม่รู้ว่าคนอื่นจะรู้สึกว่ามันประสบความสำเร็จหรือเปล่าแต่สำหรับผมก็มันก็คุ้มค่ากับที่เราตอนได้เราตั้งใจไว้อะไรเงี้ยครับผม
อืม อ่า มันเป็นละครเรื่องแรก มันกระแสดีพอสมควร ส่วนตัวเรารู้สึกยังไง
จริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องแรกหรอกครับมันเป็นเรื่องที่ห้าแล้วครับ
อ๋อ
แต่ว่าพอด้วยความที่เรื่องที่สอง สาม สี่ยังไม่ได้ on แล้วมันกระโดดมา on เรื่องที่ห้าก่อน
อ๋อ
ครับผม
พลิกร้ายครั้งแรกด้วยใช่ไหม
ครับผมก็ครั้งแรกครับ
ยากไหมคะยากไหม
ยากไหมยากครับยากเพราะว่า มันไม่ใช่ร้ายแบบ เหมือนทั่วๆไปด้วยเหมือนมันเป็นร้ายแบบร้ายลึกแล้วกว่ามันจะมันคือด้วยความที่มัน step การเล่นมันต้องเรียงเรียงจากหนึ่งถึงสิบมันไม่ได้มาปุ๊บแล้วก็สิบเลยแล้วก็สิบสิบสิบทั้งเรื่องอะไรเงี้ยครับมันก็เลยแล้วเวลาถ่ายทำมันถ่ายกระโดดไปกระโดดมาเงี้ยครับผมก็ต้องเหมือนจำ continue ว่าอันนี้มันเป็นตอนไหนอะไรเงี้ยครับ
แต่เหมือนมันร้ายออกแบบทางสายตาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่ครับก็แรกๆคนก็ยังแบบไม่แน่ใจอะไรเงี้ยแล้วแล้วเหมือนผมเป็นคนตาเล็กด้วยมั้งมันก็แบบคนก็แบบเฮ้ยไอ้นี่มันคือมันคิดอะไรอยู่วะอะไรเงี้ยครับผม
กระแสมายังไงยังมาตัวเราบ้าง
feedback แล้วฮะ
อ่าพี่แบบ
ก็ดีครับรู้สึกคนก็คนก็เกลียดกันเยอะนะครับคนก็จะชอบเดินก็จะมีแบบคุณป้าบ้างอาม่าบ้างอะไรเงี้ยเดินมาแบบ มาแบบเออเนี่ย ร้ายมากเลยหรือว่าบางทีก็จะมีเพื่อนของเพื่อนฝากมาแบบเกลียดชอบ cap แชทไลน์มาให้ดูอะไรเงี้ยครับเขาก็จะส่งมาแบบเกลียดมากเกลียดอะไรเงี้ยฮะ
เออ
อย่างวันใหม่ว่าไงบ้างคะเห็นพี่ร้าย
วันใหม่ เขาก็รู้นะครับว่าเราเล่นเป็นคนนิสัยไม่ดีอะไรเงี้ยเขาก็จะทุกวันนี้เขายังพูดย้อนกลับมาอยู่เลยว่าเออตอนนั้นนะแบบไปสั่งให้ไปทำร้ายพี่เต้ยอะไรเงี้ยครับผมเขาเขาก็จะเป็นทีมพี่เต้ยทีมพี่มาริโอ แล้วก็ ชอบนะครับรู้สึกว่ามันได้ รู้สึกว่าเออมันยากดีอะครับแล้วก็มัน มันทำให้ทุกครั้งที่เราเวลาเราไปทำงานเรารู้สึกว่า แบบ มันเป็นโจทย์ยากตลอดเวลาแล้วเราก็ต้องแบบเออตั้งใจทำมันให้ดีอะไรเงี้ยครับ
มีหลายกระแสวิจารณ์ว่าเราจิกตาแรงไปบางทียังเออ
อ๋อคือเหมือนคือจริงๆผมเอาจริงๆตอนผมเล่นผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับเพราะว่าเหมือนกับด้วยความที่ เวลาถ่ายทำก็จะจะมีเหมือน acting coach ช่วยอีกทีนึงอะไรเงี้ยครับเราก็ทุกครั้งที่ผมออกมาจากเซตผมจะถามแบบถามว่ามันโอเคไหมพี่มันดีไหมอะไรเงี้ยครับผมก็เชื่อเขานะว่ามันถ้าเขาบอกว่ามันโอเคก็คือผมก็โอเคผมก็สบายใจแล้วว่าเขาโอเคเขาปล่อยผ่านอะไรเงี้ยครับ
พัดได้มาดูผลงานย้อนหลังของตัวเองแล้วรู้สึกไหมฮะว่าเอ้ยเวลาเราจิกตาเราจิกเราจิกแรงมากอะไรอย่างเงี้ย
มันจิกแรง
<laughs> คือยังไงดีอะ ก็รู้สึกไหมอะฮะคือถ้าถามผมอะผมอะไม่ได้รู้สึก
เออ เออ
แต่ว่าคนอื่นน่ะก็จะบอกว่ารู้สึกแต่ทีนี้ด้วยความที่ตัวร้ายเนี่ยทุกคนก็จะด้วยความที่ตัวร้ายทุกคนก็จะเป็นภาพจำว่ามันต้องตาโตมันต้อง มันต้องแบบตาถลนออกมาอะไรเงี้ยครับแล้วคือเอาจริงๆผมทำไม่ได้อะแบบนั้นอะ <laughs> คือผมก็ทำได้ดีที่สุดเท่าที่ผมทำได้แต่ถ้ามันออกมาในกระแสว่าเฮ้ยมัน มันจิกตาแรงไปแล้วถ้าถ้ามันทำให้คนเกลียดมันก็อาจจะเป็น ข้อเรื่องดีหรือเปล่าที่แบบว่าเออทำให้คนไม่ชอบจริงๆอะไรเงี้ยครับ
กลัวคนภายนอกมองเพราะว่าเราแบบหยิ่งอะไรอย่างเงี้ย
กลัวไหมอะครับทุกวันนี้เขาก็มองอยู่มั้งครับแต่ว่า <laughs> แต่คือคือยังไงอะคือด้วยความที่ผมก็เป็นคนแบบถ้าผมไม่ได้สนิทหรืออะไรเงี้ยครับผมก็จะไม่ไม่รู้ไม่รู้จะคุยอะไรด้วยอะไรเงี้ยครับแต่ว่า ถ้าเข้ามาคุยอะหรือบางทีแฟนคลับเข้ามาขอถ่ายรูปเงี้ยผมก็คือยินดีอยู่แล้วแบบ happy มากที่แบบเออถ้าคนมาคุยด้วยมาถ่ายรูปด้วยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าบางทีกับคนที่ไม่รู้จักเรา เราเข้าแบบไม่รู้จะมีเรื่องอะไรไปคุยกับเขาอะไรก็คือโอเคทักทายได้อะไรเงี้ยครับ
อย่างเฮียบอยนี่เขาเป็นเลิศทางด้านนี้ไปขอกลยุทธ์เขาบ้างไหมฮะ <chuckles> เรื่องรักกับแฟนคลับ
ก็ไม่นะครับคือจริงๆเขาไม่เคยเล่นร้ายด้วยแล้วเขาก็จะมีความแบบบางอย่างเขาก็มาถามเรานะครับว่ามันเป็นยังไง
เออ เออ
ว่าแบบเออมันรู้สึกยังไง
อืม
แบบฉากนี้มันรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยครับแล้วมันก็ดีตรงที่มันก็ได้ เออมันก็ได้แชร์ในสิ่งที่เราแบบ มีแล้วเขาไม่มีอะไรก็แชร์ให้เขารู้ว่าเออเออมันเป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยครับผม
ก็แสดงว่าสองคนพูดคุยกันเรื่องละครของเฮียก็ได้
ก็ก็คุยนะครับเพราะว่าเพราะว่าเหมือนกับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องมันมันร้ายที่เขาไม่ไม่เคยได้เล่นด้วยครับ
เออ
พี่บอลมีแซวๆอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
เออ
ก็ก็ไม่แซวนะครับเขาก็มีแนะนำว่าเออถ้าสมมติว่าเกิดได้เล่นบทแบบนี้อีกก็ลองแบบ ลองไปดูตัวอย่างจากคนอื่นๆเพิ่มอะไรเงี้ยฮะ
อย่างเรื่องการวางอย่างเรื่องการวางตัวในวงการนะอย่างพัดบอกเมื่อกี้ว่าเป็นคนนิ่งๆดูเหมือนยิงๆไม่ค่อยใครเข้ามาอย่างเฮียมีคำแนะนำอะไรครับ
ใช่ก็มี ครับ อ๋อแต่ เขาแนะนำอะไรไหมอะครับเขาก็แนะนำในช่วงแรกๆนะครับแต่หลังๆเขาก็ไม่ได้แนะนำอะไรคือเหมือนกับว่าพอเขาก็คงเห็นว่าเราก็ เหมือนกับเราก็อยู่ได้แล้วหมายถึงว่าเราก็เข้ามาวงการมาสักพักแล้วแล้วเราก็ใช้ชีวิตได้ในวงการอะไรเงี้ยครับเหมือนกับผมก็ คือถ้าถามผมอ่ะผมก็ ด้วยนิสัยผมเองจากแต่ก่อนอะไรเงี้ยครับก็ก็รู้สึกว่าเออเราดีขึ้นเยอะมากแล้วในเรื่องของการที่แบบ เข้าสังคมการทักทายสวัสดีอะไรเงี้ยครับถ้าถามผมผมก็ไม่ได้ห่วงอะไรตัวเองผมก็เชื่อว่าเขาก็ไม่น่าจะ ก็เขาก็เชื่อว่าผมก็โอเคขึ้นแหละแบบไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเป็นห่วงอะไรเงี้ยครับ
อย่างเพื่อนๆที่ได้ดูผลงานเรามีคอมเมนต์อะไรมามั่งไหมครับภัทร
ก็มีครับบางคนก็บอกว่า เออผมเหมาะกับบทนี้นะดูแบบว่า <laughs> ดูเอาตัวเองมาเล่นอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแซวแซวแกล้งๆกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ก็ดีครับก็ตลกดีครับ
แสดงว่าจริงๆเราแบบจิกขนาดนั้นนะ
ไม่หรอกคือจริงๆผมมาเป็นคนผมไม่ได้เป็น
<chuckles>
ยังไงดีล่ะคือบางทีผมแค่เป็นคนแค่หันไปมองเฉยๆอ่ะโดยที่ผมไม่ได้คิดอะไรก็คือก็คือหันไปมองอะไรเงี้ยคนก็จะคิดว่า ผมอะเหมือนแบบ เหมือนมองแบบ
เหมือนเหมือนผู้หญิงมองอะไรอย่างเงี้ยภัทร
เหมือน เออแต่จริงๆคือผมอะแค่หันไปมองเฉยๆก็คือ ก็คือสมมุติว่าผมหันไปมองคนที่ผมไม่รู้จักผมก็หันไปมองอ๋อโอเคก็ไม่ก็แค่นั้นผมก็หันกลับ
มันน่าเหวี่ยงอยู่เลย <chuckles>
เออมันน่ามี
<laughs> อะไรเงี้ยบางคนเขาก็จะแบบ เฮ้ยเหมือนคนที่ตอนแรกเหมือนอย่างเพื่อนผมเงี้ยครับตอนแรกก็ไม่ได้รู้จักกันเขาก็จะเป็น feel แบบ พอพอสนิทกันแล้วสุดท้ายทุกคนก็จะกลับมาเล่าย้อนว่าเนี่ยตอนที่เจอกันวันแรกเนี่ยแบบ เหมือนกลัวหยิ่งอะไรอย่างเงี้ยผมมองเขาซึ่งถ้าถามผมนะผมจำไม่ได้สักอย่างเลยผมแบบ เหรอผมผมเคยผมไปทำใส่เขาเหรออะไรเงี้ยซึ่งผมก็ไม่รู้เลยครับก็เออผมก็เป็นคนแบบ
อืม
จริงๆคือผมไม่ได้มีอะไรหรอกผมก็เป็นคนเฉยๆไม่ค่อยได้คุยอะไรกับใครเท่าไหร่ครับ
อย่างนี้เราต้องยิ้มมากขึ้นไหมคะภัทร
เออ
จริงๆเอาจริงๆ ก็ยังไงดีอะ คือถ้าอย่างแบบเวลาทำงานหรือเวลาอะไรเงี้ยผมก็ ก็ยิ้มผมว่าผมก็ยิ้มมากแล้วนะครับหมายความว่าเออหมายถึงว่าผมก็รู้สึกว่าผมก็ ยังไงดีอะเปิดขึ้นมากแล้วอะไรเงี้ยครับผม
อืม
หรอหรือว่ามันยังไม่พอเหรอพี่
<laughs>
<chuckles> คนอื่นไง
เอาพี่ขออนุญาตถามนิดนึงแล้วกันโยงไปยังเรื่องเก่านิดนึงก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวพอสมควรเรื่องว่าเออเราสาวหรือไม่สาวอะไรอย่างเงี้ยพอมีการเรื่องจิกตาแรงมาอีกหลายคน
ครับผม
ไปต่อ
เหมือนว่าจะเป็นภาพจำภาพย้ำไปเรากังวลไหมภัทร
อ๋อ ก็ไม่นะครับ
อืม
เพราะว่าผมก็ไม่ ก็มันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ไม่ได้เล่นแบบนี้ทุกเรื่องอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็รู้สึกว่า
อ่า
ถ้า ทางกองหมายถึงว่าถ้าทางทีมงานเขาโอเคกับการที่มันออกมาเป็นแบบนี้ผมก็รู้สึกว่ามันก็ มันก็คงโอเคแล้วในความรู้สึกเขาอะไรเงี้ยผมก็จริงๆถ้าสมมุติว่า คนจะมองว่า มันไม่ดีหรือว่าอะไรเงี้ยครับผมก็จริงๆก็ก็รับฟังทั้งหมดนะครับไม่ใช่ว่าไม่สนไม่แคร์อะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็โอเคแล้วก็เก็บมาเป็น เรียกว่าอะไรดีเก็บมาพัฒนาตัวเองเก็บมาเป็นแบบเออวันหลังเรา เป็นได้อาจจะได้รับบทแบบนี้ใหม่อะไรเงี้ยครับแล้วก็เออเก็บมาเป็นว่ามันเป็นคำติชมอะไรเงี้ยครับ
อย่างนี้ภัทรจะหาแฟนแบบเปิดตัวไปเลยจะได้สยบข่าวทุกสิ่งอย่าง
จริงๆคือเอาจริงๆไอ้เรื่องหาแฟนเนี่ยผมก็อยากหาแฟนก็อยากเปิดตัวให้มันจบๆไปเหมือนกันครับพี่แต่มันก็ ยังไงอะก็ ก็มันยังไม่เจออะไรเงี้ยมันก็ไม่รู้จะทำไงแบบอยากมีแฟนไหมมันก็อยากอะแบบก็ไม่เคยมีใครอยากดูหนังคนเดียวอะไรเงี้ยครับพี่มันก็เป็นเรื่องแบบ ก็ ก็จริงๆถ้ามีแฟนก็ดีครับ
เราเลือกมากเกินไปหรือเปล่า
เราเลือกมากเกินไปหรือเปล่า คือด้วยความที่ผมเป็นคนไม่ค่อยเปิดด้วยมั้งครับหมายถึงว่าเป็นคนแบบใช้ชีวิตคนเดียวอะไรเงี้ยเราก็แล้วเราชินกับการ ใช้ชีวิตคนเดียวอะไรเงี้ยครับแล้วก็ที่ผ่านมาเหมือนหลายๆอย่างเราเรียนด้วยทำงานด้วยแล้วรู้สึกว่าเวลามันก็หมดแล้ว
อืม
อืม
สเปคจริงๆเราเป็นยังไง
ถ้าจะเป็นคนติดใจ
สเปคยังไงเหรอครับจริงๆผมก็เป็นคน ถ้าสเปคแบบ ที่เป็นแบบ สวยหรืออะไรแบบนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะนึกไม่ออกแต่ว่า เอาผมชอบคนที่คุยกันแล้วแบบเออเข้าใจง่ายๆแบบพูดไม่ต้องหลายๆรอบอะไรเงี้ยครับเออ
มีเข้ามาบ้างไหมครับพัดเพื่อนเพื่อนที่แบบว่าจะอาจจะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์มาถึงขั้นเป็นแฟน
จริงๆมันก็ก็มีนะครับเหมือนกับอย่างคนที่เรา โอเคโอเคด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็มันก็มีครับแต่ว่าด้วยความที่มันยังแบบ ไม่ได้ใช่ขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับ
อืม
เราก็รู้สึกว่าเออก็ยังไว้ก่อนดีกว่าบางทีเดี๋ยวแบบว่า ถ้ามันเกินเลยไปแล้วเดี๋ยวมันจะเสียเพื่อนอะไรเงี้ยครับ
เป็นเพราะเราติดแม่อยู่กับแม่มากเกินไปมันก็เลยแบบ
เออจริง <laughs> ถ้าพี่บอกว่าติดแม่นี่แค่ให้พี่ไปสัมภาษณ์แม่ได้เลยครับแม่ก็ยังจะบ่นอยู่ทุกวันว่า ตอนนี้ไม่มีใครอยู่บ้านเลยอะไรเงี้ยเหมือนกับคือด้วยความที่ตอนนี้ผมก็ทำงานด้วยครับแล้วผมเหมือนทำจะจบปอโทด้วยแล้วก็เลยเหมือน
อ๋อสามลงไปหน่อย
เหมือนไม่ค่อยได้อยู่บ้านเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ
ครับส่วนผลงานชิ้นต่อไปหลังจากเรื่องนี้
ใช่
on air แล้วครับ
ครับก็มีเรื่องพ่อยุ่งลุงไม่ว่างครับ
อืม
ก็เล่นกับหน่องด้วยเรื่องนี้ครับ
อืม แล้วปีนี้รับมีละครเข้ามาใหม่ไหมที่ยังถ่ายทำอยู่ยังมีบ้างไหมครับ
มีมีเนี่ยแหละครับเรื่องพ่อยุ่งลุงไม่ว่างที่ถ่ายทำอยู่ครับ
อืมแล้วรับไว้กี่เรื่องครับปีนี้ครับ
ตอนนี้มีเรื่องเดียวอยู่ครับ
เรื่องเดียวมีผู้จัดคนไหนยื่นบทมาให้เพิ่มเติมไหม
ก็รออยู่นะครับยังไม่มีฮะก็รอเดี๋ยวก็คิดว่าอาจจะมีเร็วๆนี้อะไรเงี้ยครับเพราะว่าก็มีมีแบบว่าคุยคุยกับในช่องนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
คร่าวๆอ่าฮะ
จะมีเล่นกันสามคนพี่น้อง
เออ
โหยอันนี้น่าจะยากครับคือจริงๆผมก็อยากเล่นนะผมรู้สึกว่ามันน่าจะสนุกดีแล้วก็มันน่าจะถ่ายทำกัน
เออ
กันง่ายดีอะไรเงี้ยเพราะว่ามันคุ้นเคยกันอะไรเงี้ยครับแต่ว่าด้วยเฮียบอยก็คิวยากด้วยอะไรเงี้ยครับอาจจะต้อง
เออ
ถ้าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันในเรื่องโปรเจกต์นี้เหมือนกันนะครับ
ถ้าเกิดมีใครยื่นโปรเจกต์แบบนี้มาแบบว่าสามคนพี่น้องเลยเข้า
ถ้ามีก็ดีครับผมผมเชื่อว่าทั้งสามคนก็น่าจะอยากเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
เออ เออ